ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรทองนะครับโดยวันนี้เนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสชนะครับเขาได้เพิ่มสิทธิบัตรทองอีก 2 รายการนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กที่หูหนวก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ เด็กในช่วงอายุ 0-3 ปีแรกเนี่ยถ้ามีความผิดปกติทางการได้ยิน ก็จะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางด้านต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กไทยในกลุ่มดังกล่าว ให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ ในปีนี้ปี 2564 นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขาได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ 2 รายการ ก็คือ 1 การคัดกรองการได้ยินของทารกในกลุ่มเสี่ยง โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายจำนวน 30,434 คน ซึ่งจะครอบคลุมการตรวจคัดกรองด้วยการวัดการสะท้อนกลับของเสียงที่เกิดขึ้นในหูชั้นใน และตรวจการได้ยินในระดับก้านสมองแบบคัดกรองนะครับ 2. เพิ่มรายการอุปกรณ์ประสาทหูเทียม สำหรับการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมในเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปี ที่มีระดับการได้ยิน 90 เดซิเบลขึ้นไป และไม่เคยฝึกภาษามือสำหรับสิทธิประโยชน์ใหม่ทั้ง 2 รายการนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เด็กไทยที่มีปัญหาทางด้านการได้ยิน มีพัฒนาการที่สมวัย และไม่สูญเสียโอกาสทางสังคมนะครับ และนี่ก็คือสิทธิ สองรายการนะครับที่สปสช หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กที่หูหนวกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ